มี professional หนึ่งคน
ใช่มีแล้วหนึ่งคนแน่นอน
งั้นเราต้อง
คือ
ชัดเลย
งั้นแสดงว่า
เป็ดก็สามารถอันนั้นได้ใช่ไหมมุดท่อได้ใช่ไหม
ใครเป็นคนบอกนะว่าพี่ฟุกเป็นไอตัวโลมุทท่อใครเป็นคนพูดขึ้นมาก่อน
ผมเอง
30 วินาทีครับ30 วินาที
โอเคพี่เต้
พี่ เป็นคนบอกว่าคุณฟุกลงท่อได้คุณฟุกโคตรโหดไม่เรากล้าโดนใบเหรอ
ทันเลยทันเลย
เดี๋ยวคุณโดนจับอีกแล้วคุณฟุก
เฮ้ย
ผมโดนได้ไงก็ไม่รู้แต่ผมออกไปได้
คุณฟุกอย่าฆ่าผมโอเคปะคุณฟุกอย่าฆ่าผม
โดนแต่ออกไปได้
โอเคนะ
คุณเอก
พี่ฟุกเป็ด
เอา
คุณฟุกผมจะเก็บความลับคุณฟุกผมเอาจริงถามตรงเลย
เอก
พี่เจมส์เป็น
เป็นผีหรือเป็นคน
เป็นคุณนี่
อ๋อเป็น mechanic เหรอ
ใช่ครับทำ quest อยู่ตลอดเวลาเลย คุณเอกทำไรอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เอ้ยเดี๋ยว คุณฟุกออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นผมจะออกไปคนเดียวใครก็ได้ช่วยด้วยฮัลโหล
เฮ้ย
เนี่ย
เอ้ยยังรอด
คุณฟุกไปแล้วคุณฟุกออกท่อไปแล้วคุณฟุกเป็น
แล้วพี่เอกอ่ะ
เหมือนกัน
เป็นอะไรเป็นคนเหรอพี่
ฮะ
เป็นแคนาเดียนไงบอกไปแล้วอุ้ยชิบหายแล้วโดนจ้า
เข้าห้องเข้าห้องก่อนเข้าห้องเข้าห้อง
เข้าบ้าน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  ไม่เห็นเหรอคุณฟุกหนีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิ
อ๋อโชคดีไม่มีใครตาย
โหวตคุณฟุกเลย
คือผมรีบมุดท่อออก
โชคดีมาก
เอาจริงโหวตคุณฟุกเลย
มาแล้วมาเคาะระฆัง
ฮัลโหลพี่เต้
ฮัลโหล
ผมขอจบการพิพากษาแต่เพียงเท่านี้ครับ
โอเคกล้าจิ้มใครมาหนึ่งคน
ลงทันที่พี่เจมส์เลยพี่
ไม่ใช่พี่เจมส์พี่ว่าน่าจะเป็น
มันไม่มีทางเป็นผมได้เลย
พี่ฟุกกับพี่เอกเพราะพี่เอกภูพี่ฟุก
ไม่ใช่คุณฟุกไม่ได้เป็นคุณฟุกเป็น mechanical
หรือว่ามันไม่มีเป็ดแล้วแต่ละเกมมันบั๊ก
เออว่ะยังไงคุณฟุกก็เป็น
ผมคนดีใช่
คุณฟุกหนีคุกผมไปอ่ะ
สับสนเหลือเกิน ใช่คนดีต้องห้ามหนีคุก
ผมหนีคุกเพื่อไปสั่นระฆังเผื่อมีใครตายผมจะได้ยืนยันตัวเองว่าไม่ใช่ผมยังไงล่ะ
พี่ ไม่ ยอมตามกฎหมายอะ
Goodbye Goodbye อีกแล้ว
ตามกฎหมายเขาห้าม
เดี๋ยวไปดูเลยคุณฟุกจะหนีออกมา
โต ใจเย็นกูซีเรียสอยู่
เอ้างี้เจมส์ก็เป็น politician จริงเหรอเออว่าคุณฟุกก็เลยโดนอันนั้น
ผมไม่ politician ไอ้เต้เป็น politician พี่
เจมส์ไปขวาบนกับพี่ปะเจมส์ขวาบน
เราไป regroup เราไปรีกัน
มันงั้นเดินตามมาไกล
quest พี่เอกอยู่ตรงไหน quest พี่เจมส์อยู่ตรงไหนไปเดี๋ยวผมจะไป
quest พี่เหรออยู่ตรงไอ้ซ้ายเลยไอ้ factory อ่ะ
ผมอยู่ warehouse
อันไป factory ก่อน
เฮ้ย warehouse นั่นมันไอ้ sabotage
ล่างซ้ายเหมือนกันเลย
ขอไป factory ก่อน
ไหมหรอ
นี่ factory เนี่ยมันให้ไอ้ควงไอ้เนี่ยแล้วก็ใส่แหวนอะเนี่ยมันต้องหมุนเมาส์อย่างเงี้ยแล้วก็มีใส่วงแหวนเข้าไปอะตรงกลาง quest ขึ้นปะ
ฮะ
เอา quest ขึ้นพี่รอดแล้ว
แทบจะ 100% ว่าเป็นพี่เอก
ไม่ใช่กลายเป็นบอกแล้วไง
ฮะ
กายไม่ได้เป็นพี่กายไขกุญแจให้พี่สาม
ไม่ก็กลายเอ้าก็ที่บอกว่าเป็นเป็ดโปอะไรอ่ะกายไม่ใช่เหรอเฮ้ย quest ตรงนี้มีจริงนะ
เป็นคือหรือเปล่า
quest ตรงนี้มีจริง
เฮ้ย
มีหัวเธอ
quest ตรงนี้
เดี๋ยวเจมเห็นอยู่เลยเมื่อกี้เห็นอยู่เลยมีคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวกดน้ำให้เคลียร์ก่อนไหม
ตด
เดี๋ยวหลับเลย
มันไม่เป็นอ๋อต้อง
อ๋อแม่งยากชิบ สับสนน่ะเอาผม
เฮ้ยพี่โดนใบไปแล้ว
มันใบหน้านี้ไม่ได้
เอาแล้วเราจะ